เลขท้ายเบอร์มือถือสองตัวท้ายนะคะ จะเป็นเลขนำโชคของคุณ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าออฟฟิศเรามีเลขอะไรกันบ้างปะ เขาว่าเลขมือถือสองตัวท้ายจะเป็นเลขนำโชคหวยงวดนี้อะเลขอะไรคะ
ของพี่แปดศูนย์
แปดศูนย์แปดศูนย์
มาแน่ฉันซื้อแล้ว
อ่า
ตามได้ฉันซื้อแล้ว
โอเคค่ะ
สองสาม
สองสาม สามโอค่ะ
เก้าห้าค่ะ
เก้าห้า มีเลขสวยนะเก้าห้าเออค่ะ
ต้องเป็นของฉันแล้วแหละ
หกสามค่ะ
หกสาม
ชัวร์แน่
มาแน่นอน
แต่เลขแรงอยู่นะ ใช่ เอาเลขของพี่ แรงมาก
เปิดเปิดเลขสองตัวท้าย
เลขห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งห้าหนึ่งสองตัวท้ายค่ะเลขนำโชค
ศูนย์ศูนย์ค่ะ
ศูนย์ศูนย์
โอเค
มาค่ะเลขสองตัวท้ายนะคะเลขมือถือสองตัวท้ายจะเป็นเลขนำโชคหวยงวดนี้
สามสามค่ะเออไม่ต้องกลับด้วยสามสาม
สามสาม สามสาม
ตองสามไปเลยค่ะ
โอเคมาค่ะมาเลขเบอร์มือถือสองตัวท้ายค่ะเลขนำโชคหวยงวดนี้
หกสอง
หกสองอ่าตายแล้วหกสองหกสองหกสองเลขเดียวกันค่ะตายแล้วอ้าวยังไงซิหกสองนะค่ะมาค่ะเลขมือถือเลขมือถือ
งวดนี้
อุ้ยเลยค่ะ
ใช่เลขอะไรคะ
เก้าสองค่ะ
อ่าเก้าสอง
มาแน
มีแจกเลขห่น้าด้วยไหมคะมีไหม
ใช่ค่ะ
ศูนย์แปดห้า
เอ่ออันนี้เลขหน้าเลขหน้าสามตัวนี่เลขท้ายสองตัว
อ่า สองตัวหน้าสองตัวท้าย โอเคมาจ้าใช้แล้วมาจ้ามาจ้าเลขอะไรคะ
เลข เลขห้าหกจ้ะ
ห้าหก
อ่าห้าหก
มีความหมายด้วยไหนอ่าและนี่ก็คือเลขนำโชคนะคะสองตัวท้ายของทุกคนในออฟฟิศนะคะอ่ะถ้าคนดูเป็นเลขอะไรเม้นบอกพี่หมอด้วยนะเม้นบอกไว้เลยนะจ๊ะ